สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์นะครับในส่วนของวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่ตำบลหนองมะโมงอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทนะครับซึ่งผมพาท่านผู้ชมมาดูเกาะครับถามว่าทำไมถึงเป็นเกาะที่ดินแปลงนี้นะครับติดสาธารณะด้วยกันทั้งหมดสี่ด้านเป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับแล้วก็เป็นที่ดินแปลงใหญ่มีเนื้อที่ห้าสิบไร่หนึ่งงานสิบแปดตารางวาครับแล้วก็เสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นก็ต้องบอกว่าเป็นที่ดินแปลงใหญ่เป็นที่ดินสวยอีกหนึ่งแปลงที่นำมาเสนอกันในวันนี้นะครับในส่วนของถนนลาดยางที่อยู่ทางด้านของทิศเหนือนะครับ ติดหน้ากว้างนะครับห้าร้อยแปดสิบเมตรครับท่านผู้ชมเราสามารถที่จะ ทำเกษตรนะครับหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเข้าง่ายออกง่ายนะครับแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนต้องการที่ดินปลูกป่าเป็นที่ดินผืนใหญ่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปวิดีโอของพวกเราในวันนี้เอาละครับท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมภาพมุมสูงกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวลงมาตามต่อกันในส่วนของรายละเอียดครับ ท่านผู้ชมครับจากภาพมุมสูงก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้ติดสาธารณะอย่างที่ผมได้เกริ่นนำตอนเปิดตัวไปนะครับว่าติดสาธารณะด้วยกันทั้งหมดสี่ด้านนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่บริเวณของหน้าแปลงที่ดินนะครับก็จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือนะฮะตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบเมตรถือว่าเป็นที่ดินหน้ายาวหน้ากว้างเป็นอย่างมากเลยครับแล้วก็ส่วนทางด้านของทิศตะวันตกนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านนี้ตรงแนวต้นสักเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะตามสภาพณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเหมือนเอ่อมีเหมือนเป็นเหมืองน้ำสาธารณะนะครับ ตลอดแนวความยาวทางด้านของทิศตะวันตกนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศใต้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นต้นยูคานะครับซึ่งในเอกสารสิทธิ์นะฮะก็จะขึ้นเป็นลำเหมืองสาธารณะแต่ตามภาพณปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นเหมืองน้ำสาธารณะนะฮะแต่ก็คือกันในส่วนของแนวขอบเขตเอาไว้ก็ตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบเมตรซึ่งทางด้านของหน้าแปลงที่ดินซึ่งวันนี้ผมก็ขออนุญาตที่จะเลื่อนรถนะครับเพราะว่าเป็นที่ดินหน้ากว้างถ้าลำพังเดินเนี่ยคงเป็นคลิปวิดีโอที่ยาวมากๆเลยนะครับ ซึ่งจะสูงจากระดับน้ำทะเลนะฮะอยู่ที่เจ็ดสิบเมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมในส่วนของน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนสายอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับสามารถที่จะต่อขอขยายเพื่อใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินของเราก็ได้ แปลงที่ดินนะฮะก็จะห่างจากอำเภอหนองมะโมงนะครับรวมไปถึงโรงพยาบาลสถานีตำรวจตลาดสดเซเว่นซีเจโดยประมาณเก้ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็จะเป็นถนนลาดยาง ห่างจากอำเภอวัดสิงห์นะครับจะอยู่ที่สามสิบกิโลเมตรห่างจากตัวเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับอยู่ที่สี่สิบห้ากิโลเมตรก็ถือว่าไม่ไกลจนเกินไปนะฮะแล้วก็มาจากถนนมาจากกรุงเทพถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นนะครับจากสภาพในแปลงพื้นที่นะฮะถือว่าไม่ต่ำจากถนนณปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นตออ้อยนะครับก็ยังไม่ได้ลงทุนในส่วนของการทำการเกษตรเพื่อเจ้าของนี่เขาก็กำลังบอกขายนะฮะ ในส่วนของแนวขอบเขตนะครับที่อยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยเมตรซึ่งณปัจจุบันนี้ก็เป็นทางสาธารณะเป็นลูกรังบดอัดนะครับก็เป็นไปตามภาพประกอบที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในณขณะนี้นะฮะ เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะครับเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะได้ที่ดินแปลงใหญ่นะครับแล้วก็เป็นโฉนดใบเดียวเอกสารสิทธิ์เป็นถึงโฉนดครุฑแดงนะครับในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะแล้วก็เหมาะที่จะ ซื้อปล่อยให้เช่าก็ได้นะครับปลูกป่าก็ได้นะครับหรือว่าจะจัดสรรก็ได้หรือว่าจะ เป็นปศุสัตว์นะครับเพราะพื้นที่บริเวณนี้เขาก็มีในส่วนของฟาร์มไก่นะฮะที่อยู่บริเวณนี้นะครับแต่ก็ณปัจจุบันที่เราที่ผมมายืนนี่ก็ไม่ได้กลิ่นแต่อย่างใดนะครับฝั่งตรงกันข้ามครับเรามาดูฝั่งตรงข้าม เป็นทุ่งนาเขียวสวยนะฮะ ซึ่งตรงนี้อยู่ฝั่งตรงกันข้ามของแปลงที่ดินของเรานะครับซึ่งเราสามารถที่จะไถปรับนะครับเป็นผืนนาแบบนี้ก็ได้นะฮะเพราะเป็นที่ดินแปลงใหญ่เป็นที่ดินโฉนดใบเดียวนะครับเน้นย้ำว่าเป็นโฉนดใบเดียวนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ผมก็ลากรถมายังไม่สุดแปลงนะครับเพราะหน้าแปลงเนี่ยยาวตกเกือบครึ่งกิโลกว่าๆนะครับห้าร้อยแปดสิบเมตรนะฮะ ก็อยู่ในแหล่งชุมชนนะครับแล้วก็อยู่ในบ้านลงมาจากถนนเส้นหลักนะครับก็จะเป็นเส้นไฮเวย์สี่ศูนย์ศูนย์เก้าที่วิ่งมาจากโรงพยาบาลหนองมะโมงนะครับเพื่อที่จะไปในส่วนของตำบลเทศบาลตำบลเมืองกาลุงได้นะครับแล้วก็เลี้ยวลงเข้ามาในประมาณร้อยเมตรนะครับก็จะเจอกับแปลงที่ดินถือว่าเป็นที่ดินที่สวยนะครับใครที่ โทรเข้ามาสอบถามนะครับอยากจะได้ที่ดินแปลงใหญ่ก็ถือว่ามีโอกาสแล้วนะครับว่าว่าเป็นที่ดินที่ มีลักษณะเป็นรูปแปลงที่สวยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปว่าเป็นเปรียบเสมือนเกาะส่วนตัวกันเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมก็เดินทางมาถึงในช่วงของสุดท้ายแล้วนะครับก็เน้นย้ำในส่วนของเอกสารสิทธิ์นะครับขนาดของแปลงพื้นที่อยู่ที่ห้าสิบไร่หนึ่งงานสิบแปดตารางวานะครับเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับหรือว่าต้องการในส่วนของแนวขอบเขตแปลงที่ดินนะฮะก็ add ไลน์กันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรมีเบอร์เดียวนะครับศูนย์ หก หก หนึ่ง หก เจ็ด เก้า สอง แปด แปดนะครับหรือว่าจะโทรเบอร์ส่วนตัวก็ได้นะครับเบอร์นี้ก็จะเป็นศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง เก้านะครับสามารถโทรได้ทั้งสองเบอร์นะครับไม่ใช่มีเบอร์เดียวเมื่อกี้พูดผิดมีทั้งเบอร์ส่วนตัวแล้วก็เบอร์งานนะครับเบอร์งานก็เป็นเบอร์ที่มีไลน์มีอะไรนะท่านผู้ชมนะก็ลองมามาเที่ยวมาชมกันได้นะครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ